ส่วนที่จังหวัดพังงาก็มีข่าวดีนะครับ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับพบไข่เต่าตนุกว่า 80 ฟองเลยนะครับ ตอนนี้ลูกเต่าฟักออกจากไข่แล้วครับ และเตรียมปล่อยสู่ทะเลเร็วๆนี้ด้วยครับ นี่เป็นลูกเต่าตนุในจำนวน 85 ตัวจากหลุมฟักนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ เมื่อประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่แหละครับ พบร่องรอยการขึ้นมาวางไข่ของเต่าตนุในเขตอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาทางอุทยานแห่งชาติหาดลำปีเขาลำปีหาดท้ายเหมือง ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 2 จังหวัดภูเก็ต ก็ได้เฝ้าติดตามการฟักของเต่าตนุมาอย่างต่อเนื่องครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้ย้ายไข่เต่าเนี่ยไปฟักบริเวณหน้าที่ทำการอุทยาน และเมื่อวานนี้เองครับพบการยุบของหลุม สาเหตุที่หลุมยุบเนี่ยเพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้ทรายแน่น เจ้าหน้าที่จึงขุดลงไปตรวจสอบหลุมเพาะฟักครับพบลูกเต่าขึ้นมาจากหลุมเนี่ย85 ตัว รอฟักอีก 3 ฟองครับ คิดเป็นอัตราการรอดจากหลุมเพาะฟักถึง96%รวมระยะเวลาเพาะฟัก 46 วันครับ และเนื่องด้วยสภาพอากาศในตอนนี้ คลื่นลมมีกำลังแรงนะครับ เจ้าหน้าที่จึงอนุบาลลูกเต่าทั้งหมดไว้ชั่วคราว เพื่อรอปล่อยสู่ทะเลเมื่อสภาพอากาศพร้อมครับ